TopMent Thailand สวัสดีค่ะ อยู่เมืองไทย ง่ายนิดเดียว ฝรั่งสงสัย อยู่เมืองไทยได้ไหม ถ้าพูดภาษาไทยไม่เป็น คลิปนี้อาเจนจะพาทุกคนไปชมไปฟังหนุ่มใหญ่ชาวต่างชาติทำคลิปทดสอบการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย ว่าจะยากหรือง่ายสักแค่ไหน ถ้าพูดภาษาไทยไม่เป็นกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นของคุณอาแซนจากช่อง Live Love Thailand ซึ่งเขาได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านช่อง YouTube เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา และจนถึงตอนนี้ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน วิว คุณอาแซนได้ตั้งคำถามเอาไว้ในรายละเอียดของคลิปว่า เที่ยวเมืองไทยยากไหม ถ้าพูดภาษาไทยไม่เป็น อยู่เมืองไทยได้ไหม ถ้าพูดภาษาไทยไม่ได้ คุณต้องพูดภาษาไทยไหม เพื่อที่จะได้ใช้เวลาอยู่ในเมืองไทยได้อย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน ทั้งการเดินทาง การกิน และซื้อของ คุณอาแซนเปิดคลิปของเขาด้วยการไปยืนอยู่ที่หน้าป้ายหาเสียงอันหนึ่งพร้อมทั้งบอกว่า เอาจริงๆเลยนะ ผมอ่านไม่ออกเลยว่า มันเขียนว่าอะไรบ้าง แล้วคุณอาแซนก็เลยตั้งคำถามต่อว่า ถ้าคุณต้องการที่จะมาเที่ยวที่ประเทศไทย คุณสงสัยไหมว่า มันจะยากสักแค่ไหนถ้าพูดภาษาไทยไม่ได้เลย ทั้งการเดินเที่ยวไปเรื่อยๆ การช้อปปิ้ง การใช้ระบบขนส่งสาธารณะ และการอยู่รอดในประเทศไทยในฐานะของนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติ โดยที่พูดภาษาไทยไม่ได้เลย มันจะยากมากไหม ดังนั้นเขาจึงอยากจะทดสอบเรื่องนี้ ลองใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย โดยที่ไม่พูดภาษาไทย ไม่ใช้ Google Map ไม่ใช้แอปแปลภาษา ดูว่ามันจะยากหรือง่ายสักแค่ไหนกัน คุณอาแซนเริ่มต้นการทดสอบของเขาด้วยการเดินไปถามคุณลุงยามเป็นภาษาอังกฤษว่า สถานีรถไฟฟ้าเอกมัยอยู่ที่ไหน ไปทางไหน ซึ่งคุณลุงยามก็สามารถชี้ทางไปให้กับเขาได้อย่างถูกต้อง และเมื่อคุณอาแซนเดินขึ้นไปบนสถานีเอกมัย เขาก็เดินไปถามพนักงานเป็นภาษาอังกฤษว่า เขาต้องการไปเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมว่า ในบัตรที่เขาถืออยู่มีเงินพอหรือไม่ และเมื่อพนักงานเช็คให้เสร็จก็บอกว่า เงินยังเหลืออยู่ ยังใช้ได้ คุณอาแซนก็เลยถามต่อว่า เขาจะต้องไปที่ไหน น้องพนักงานก็ตอบกลับมาว่า สถานีอโศก จากนั้นคุณอาแซนก็เดินเข้าไปในสถานี และหาอ่านป้ายบอกทาง เพื่อที่จะไปรอขึ้นรถไฟฟ้าในทิศทางที่เขาจะต้องไป และเมื่อได้เข้าไปอยู่ในรถแล้ว คุณอาแซนก็ถ่ายให้เราได้ฟังด้วยว่า ตอนที่รถกำลังจะถึงสถานีอโศก ก็มีเสียงประกาศแจ้งเตือนด้วยว่า สถานีต่อไป อโศก ซึ่งมีประกาศทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เมื่อถึงสถานีอโศก คุณอาแซนก็หาป้ายบอกทางเพื่อเดินต่อไปยังเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด คุณอาแซนบอกว่า เขามาที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด เพื่อจะมาหาของกินที่ศูนย์อาหาร ดังนั้นเมื่อเดินเข้าไปในห้างแล้ว เขาก็เดินตรงไปที่ประชาสัมพันธ์และถามว่า ที่นี่มีศูนย์อาหารไหม น้องๆประชาสัมพันธ์ก็ตอบกลับมาว่า มีค่ะ อยู่ที่ชั้นห้า พร้อมกับชูมือขึ้นมาและกางออกมาห้านิ้วเป็นภาษามือ และก็ยังส่งท้ายด้วยการชี้บอกทางให้คุณอาแซนอีกด้วย คุณอาแซนบอกว่าที่ห้างใหญ่ๆในแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ นอกจากจะไปถามหาข้อมูลที่ประชาสัมพันธ์แล้ว ก็ยังสามารถหาข้อมูลได้ด้วยตัวเอง โดยการเดินไปที่ตู้ตรวจสอบข้อมูลอัตโนมัติ และแน่นอนว่าเจ้าตู้แบบนี้มีให้คนเลือกดูได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ กดดูได้เลยว่าจะไปตรงไหน มีอะไรอยู่บ้าง และจะต้องเดินไปในทิศทางไหน นอกจากนี้แล้ว ที่ตู้แบบนี้ก็ยังขอ Wi-Fi ฟรีได้อีกด้วย หลังจากที่สาธิตการใช้ตู้ตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้ว คุณอาแซนก็บอกว่า ภารกิจต่อไปของเขาคือ ขึ้นไปที่ศูนย์อาหาร และลองสั่งอาหารโดยที่ไม่พูดภาษาไทยเลย เขาอยากรู้ว่ากว่าที่เขาจะได้อาหารมากิน มันจะยากไหม คุณอาแซนบอกว่า ศูนย์อาหารที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด คือหนึ่งในศูนย์อาหารที่ดีที่สุด ป้ายเมนูอาหารต่างๆ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และทุกเมนูจะมีทั้งภาพและตัวเลขกำกับอยู่ ดังนั้นมันจึงง่ายมากๆ ที่จะสั่งอาหาร เพราะเพียงแค่บอกเลขเมนู คนขายก็เข้าใจแล้วว่าคุณต้องการอะไร แต่สิ่งที่ยากกว่าการสั่งอาหารก็คือ การหาโต๊ะว่างเพื่อนั่งกินข้าวนั่นเอง คุณอาแซนเดินหาโต๊ะว่างอยู่สักแป๊บ ก็ได้โต๊ะ และเขาก็วางข้าวมันไก่ที่เขาซื้อมาเอาไว้ที่โต๊ะ และเดินไปหาซื้อเครื่องดื่มต่อ คุณอาแซนบอกว่าอยู่ที่เมืองไทย วางข้าวทิ้งเอาไว้แบบนี้ ไม่ต้องกลัวไปเลยว่า จะมีใครมาเอาของคุณไปกิน เพราะว่าที่นี่คือประเทศไทย ประเทศที่ปลอดภัย และคนไทยก็ซื่อสัตย์มาก หลังจากกินข้าวเสร็จ คุณอาแซนก็บอกว่าเขาต้องการที่จะไป เอ็ม บี เค และเมื่อขึ้นไปที่สถานีรถไฟฟ้า เขาก็ไปถามน้องพนักงานว่า เขาจะไป เอ็ม บี เค จะต้องไปลงที่สถานีไหน น้องพนักงานก็ตอบกลับมาว่า สถานีสนามกีฬาแห่งชาติ และเมื่อเขามาถึงสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ เขาก็เดินต่อไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ และที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ เขาก็ลองไปถามคนขับรถแท็กซี่และคนที่เดินไปมาด้วยว่า บิ๊กซีไปทางไหน ซึ่งทุกคนก็ชี้ทางไปให้เขาได้หมด ที่บิ๊กซี คุณอาแซนก็บอกว่าทุกอย่างที่คุณต้องซื้อหรือใช้ในชีวิตประจำวัน มีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ทั้งหมด ดังนั้นทุกคนจึงซื้อมาใช้ได้โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆ คุณไม่จำเป็นต้องอ่านหรือพูดภาษาไทย คุณก็สามารถเลือกซื้อของที่คุณต้องการได้ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ อย่างที่คุณบอกนั่นแหละครับ อยู่ในเมืองไทยคุณจะไม่มีปัญหาเลย ในเรื่องของการสื่อสารและหาทางไปยังสถานที่ต่างๆ คนไทยให้การช่วยเหลือดีมากครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อาแซน สิ่งที่คุณบอกมาจะใช้การได้ดีในกรุงเทพหรือพัทยา และอาจจะอีกไม่กี่เมืองเท่านั้น แต่ตามสถานที่อื่นๆ มันจะดีกว่า หากคุณพูดภาษาไทยได้สักเล็กน้อย หรือใช้ Google แปลภาษาช่วยก็ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอยากเห็นคุณทำแบบนี้อีกครั้งที่อุดรธานี ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณสามารถใช้ชีวิตแบบนี้ได้ แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าคุณจะพูดภาษาไทยได้สักเล็กน้อย ผมลองแล้วในตอนที่ผมสั่งอาหารหรือนั่งแท็กซี่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คืออะไรที่ยอดเยี่ยมมาก คุณได้ฝึกฝนวิธีการที่จะเอาชนะช่องว่างทางภาษา และผมก็เชื่อว่ามันจะมีประโยชน์มากมายสำหรับผู้ที่ยังลังเลที่จะมาเที่ยวประเทศไทย เพราะยังคาใจในเรื่องของภาษา ผมสนุกกับวิดีโอนี้มาก และผมให้มันห้าดาวเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้มีประโยชน์อย่างที่สุดสำหรับพวกเราที่ต้องการความมั่นใจที่จะไปเที่ยวที่เมืองไทย ขอบคุณมากๆเลยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ดี และการให้ข้อมูลที่ดีของประเทศไทย ผมกำลังจะไปเที่ยวที่นั่น และผมจะต้องได้ใช้มันแน่ๆ เมื่อไปถึงประเทศไทยในช่วงปลายเดือนหน้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่มีปัญหาในกรุงเทพ แล้วในชนบทของประเทศไทยที่ห่างไกลจากแหล่งท่องเที่ยวล่ะ เป็นยังไงบ้าง วิดีโอนี้ครอบคลุมเฉพาะที่กรุงเทพเท่านั้น แต่ประเทศไทยไม่ได้มีแค่กรุงเทพนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีประโยชน์มากๆเลยครับ ผมกำลังจะไปเที่ยวที่ประเทศไทยในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้พอดีเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมฟิลิปปินส์ถึงติดอันดับต้นๆในด้านภาษา ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ ยกนิ้วให้เลย ผมรักเมืองไทย ผมรักกรุงเทพ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ